สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 นะคะ คณิตศาสตร์วันนี้เราจะเรียนต่อจากเรื่องเดิมนะคะ การเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ วันนี้จะทำในหนังสือแบบฝึกหัด หน้าที่ 12 แบบฝึกหัด 1.5 นะคะ จะให้นักเรียนแสดงวิธีทำเพื่อแสดงการเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละจากน้อยไปมากนะคะ เดี๋ยวครูบุ๋มจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะในข้อที่2เดี๋ยวทำตัวอย่างข้อที่2ให้ดู ข้อที่2ให้โจทย์มาว่ามีเศษ4ส่วน9เศษ7ส่วน18เศษ2ส่วน6และเศษ5ส่วน12ให้เรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะเขาสั่งให้เรียงจากน้อยไปมากวิธีทำทำยังไงนักเรียนก็เขียนเลยวิธีทำยังไงคะอันดับแรกเราจะหาลำดับเศษส่วนไหนมากไหนน้อยนักเรียนจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนแล้วก็ดูที่เศษนะคะว่าเศษตัวไหนมีค่าน้อยเศษตัวไหนมีค่ามากทำส่วนให้เท่ากันนะคะวิธีทำส่วนให้เท่ากันก็เหมือนเดิมเดี๋ยวทบทวนนะคะส่วนให้เท่ากันเรามาดูว่าส่วนแต่ละตัวเนี่ยเราสามารถท่องสูตรคูณแม่ไหนที่จะทำให้คูณกันแล้วส่วนทั้ง4ตัวเท่ากันได้อย่างเช่น9 9คูณ2ได้18ใช่ไหม6คูณ3ได้18แต่12 12คูณอะไรได้18มีไหมไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาดูที่18กับ12ว่ามีตัวคูณตัวไหนที่จะทำให้เขามีส่วนเท่ากันได้18นักเรียนลองคูณ18คูณ2ได้36ใช่ไหม12คูณอะไรได้36มีไหม12คูณ3ได้36แสดงว่าทั้งหมดนี้เราจะใช้ส่วน36เราก็เริ่มทำทุกตัวให้เท่ากับส่วน36ก่อนนะคะเริ่มที่ตัวเศษ4ส่วน9คูณอะไรให้ได้36 9 4 36ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะต้องคูณทั้งเศษและส่วน4 4 16ได้ต่อไปส่วน9 4 36ได้แล้วตัวหนึ่งนะเดี๋ยวนักเรียนจะเขียนไม่พอนักเรียนก็เขียนด้านข้างมาก็ได้ตีเส้นนิดนึงต่อไป7ส่วน18เท่ากับ18คูณอะไรได้36 2ใช่ไหมคูณทั้งเศษและส่วน 7 2 14 18 2 36ต่อไปมีตัวอะไรต่อเศษ2ส่วน6เท่ากับ คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ6 6คูณอะไรได้36 6 6 36สุดท้ายเศษ5ส่วน12คูณอะไรทั้งเศษและส่วน นี่ไงเมื่อกี้คิดแล้ว3ส่วน3 5 3 15 12 3 36เมื่อได้ทุกตัวนะคะเป็นส่วน36เท่ากันหมดแล้ว ตอนนี้ ทีนี้เราก็จะมาเรียงลำดับเศษส่วนนะคะนักเรียนก็เขียนเลย ดังนั้น เรียงลำดับ จากน้อย ไปมาก ดังนี้ อะไรก่อน น้อยกว่าเพื่อน12ส่วน36 14ส่วน36 15ส่วน36และ16ส่วน36ทีนี้เราจะตอบเลยได้ไหม ไม่ได้นะคะเพราะว่าโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้อันนี้มานี่คือโจทย์ เราจะมาตอบ12ส่วน36ไม่ได้มันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนักเรียนก็ทำคืนโจทย์ไปนะคะเขียนหรือก็ได้หรือ12ส่วน36คืออะไร คืออะไรคะนี่ค่ะ2ส่วน6น้องก็เขียนเลยหรือ2ส่วน6แล้วเราก็ดูต่อ14ส่วน36คือตัวไหนนี่7ส่วน8 5ส่วน12และ เศษ4ส่วน9ได้ไหมได้ไหมแล้วสุดท้ายนักเรียนก็เขียนตอบ อย่าลืมคำว่าตอบข้างล่างนะคะ วิธีทำถึงจะสมบูรณ์ตอบ2ส่วน6เขียนเลขอาราบิกได้หมดเลยลูกไม่ต้องเขียนเลขไทยนะคะ อ้าวเป็นอันว่าเสร็จ ข้อที่2ไม่ยากใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมคะถ้านักเรียนสับสนตรงไหนนักเรียนไลน์มาหาคุณครูได้นะคะ เดี๋ยวต่อไป ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปข้อที่ 3 ตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่ 3 โจทย์ให้ 1 เศษ3ส่วน4เศษ29ส่วน12เศษ8ส่วน6เศษ2โทษทีค่ะ2เศษ3ส่วน8และเศษ10ส่วน3อ่ะ โจทย์ให้มานะคะ โอ้โห มีหลากหลายมาก ทำยังไงก่อนอันดับแรกดูซิ อ่ะ นักเรียนจะเปรียบเทียบ ทำยังไงก่อน ทีเนี้ยถ้ามันมีจำนวนนับมาด้านหน้าเนี่ย เราก็ดูจำนวนนับได้ใช่ไหมคะ ว่า1เนี่ยน้อยกว่า2อ่ะเขาให้เรียงจากน้อยไปมากนะ อย่าลืมนะ อ้าว ต่อนะคะ ทีนี้เราดูตัวต่อไป เศษ29ส่วน12คือเศษเกิน เศษ8ส่วน6ก็เศษเกิน เศษ10ส่วน3ก็เศษเกิน ทำยังไง ทำให้เป็นอะไรหมดเลย ทำให้เป็นจำนวนคละหมดเลยนะคะ อ่ะ29ส่วน12เดี๋ยวครูคิดให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเขียนใหม่29ส่วน12ทำเป็นจำนวนคละทำยังไงอ่ะ29ตั้งหารด้วย12 12 1 12 12 2 24ใช่ไหมคะ24ลบกันเหลือ5เพราะฉะนั้น29ส่วน12ก็จะได้เป็น2นี่2เศษคือตัวนี้เศษ5ส่วน12ถูกไหม2เศษ5ส่วน12ต่อไป8ส่วน6ทำเป็นจำนวนคละก่อน8ตั้ง6หาร6 1 6ลบกันเหลือ2ก็จะได้เป็น1เศษ2ส่วน6ทีนี้1เศษ2ส่วน6ทำได้อีกไหมก็จะได้เป็น1 2 1 2 2 3 6นะคะ1เศษ1ส่วน3สุดท้ายเศษ10ส่วน3ทำเป็นจำนวนคละนะคะ10ตั้งเอา3หาร3 3 9ลบกันเหลือ1จะได้ว่า3เศษ1ส่วน3อ้าวทีนี้นักเรียนลองสังเกตดู ตอนนี้เรามีจำนวนนี้ อันนี้เราแปลงลงมาแล้วนะคะ8นี่แปลงลงมาแล้วเราจะได้1เศษ1ส่วน3จำนวนนี้ แล้วก็เศษ10ส่วน3นะคะเราจะได้เป็นจำนวนนี้ <coughs> ดูจำนวนนับข้างหน้า ดูจำนวนนับข้างหน้า 1ดูจำนวนนับนะคะ1 1 2 1 2 3อะไรมากที่สุด ก็คือ3มากที่สุดถูกไหมเพราะฉะนั้น3เศษ1ส่วน3เนี่ยจะอยู่หลังสุด เพราะเขาให้เรียงจากน้อยไปมาก น้อยที่สุดคืออะไร1 1มี2จำนวนอ้าว2จำนวนนี้จะต้องเข้าชิงกันนะคะ1เศษ3ส่วน4กับ1เศษ1ส่วน3ทำยังไงทีนี้เราจะทำยังไงให้เรารู้ว่า อันไหนมากอันไหนน้อยทำอะไร ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ใช่ค่ะทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบนะคะเมื่อกี้1เศษ3ส่วน4กับ1เศษ3ส่วน4กับ1เศษ1ส่วน3เพราะว่าเขา มี1ข้างหน้าเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบทำยังไง ทำส่วนให้เท่ากัน คิดเลย1เนี่ยเท่ากันแล้ว อะไรไม่เท่ากัน3ส่วน4กับ1ส่วน3 3ส่วน4กับ1ส่วน3ทำยังไง ทำส่วนให้เท่ากัน4กับ3คูณกันเลยค่ะ4 3 12ทีนี้ เราก็คูณทั้งเศษและส่วน3คูณ3ส่วน3 3 3 9 4 3 12ต่อไป ตัวนี้นะคะ1ส่วน3คูณด้วย4ทั้งบนและล่างนะคะ คูณ4ส่วน4เท่ากับ4ส่วน12ได้คำตอบออกมาแล้วตัวไหน มากกว่ากัน9มากกว่าใช่ไหมตัวนี้มากกว่าตัวนี้คือตัวอะไรเศษ3ส่วน4เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่า1เศษ1ส่วน3น้อยกว่า1เศษ3ส่วน4ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะคะที่เราจะต้องเปรียบเทียบก็คือตัวไหนคะ ที่มี2เหมือนกันตัวนี้นะคะ2เศษ3ส่วน8กับ2เศษ5ส่วน12เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะ2เศษ3ส่วน8กับ2เศษ5ส่วน12 2เท่ากันเหมือนเดิมสเต็ปเดิมนะคะเปรียบเทียบ3ส่วน8 8คูณอะไรได้12ไม่มี แต่แล้วทีนี้ระหว่าง8กับ12เนี่ยมีตัวคูณตัวไหนที่ใช้ร่วมกันได้12 1 12 12 2 24 8 1 8 8 2 16 8 3 24เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้ว3ส่วน8คูณ8 3 24นะคะคูณ3ทั้งบนและล่าง 3 3 9 8 3 24 ต่อไปตัวนี้นะคะ5ส่วน12 12 2 24ก็คูณ2ทั้งบนและล่าง5 2 10 12 2 24อ่ะตัวไหนมากกว่ากันคะก็จะได้ว่า อันนี้คือ3ส่วน8นะคะนี่คือ3ส่วน8ก็คือตัวนี้9เนี่ยน้อยกว่า10เพราะฉะนั้น2เศษ3ส่วน8น้อยกว่า2เศษ5ส่วน12เข้าใจไหมข้อนี้จะเยอะนิดนึง เราได้หมดแล้วตอนนี้ตัวที่มากสุดก็คือตัวนี้ตัวนี้มากสุดนะคะ ตัวที่น้อยสุดคือตัวไหน ตอนนี้เราได้คำตอบหมดแล้วนะคะเราได้คำตอบหมดแล้ว ว่าแต่ละตัวเนี่ยใครน้อยใครมากนะคะเริ่มที่อะไรเมื่อกี้โจทย์นะคะที่ให้มาโจทย์นะคะโจทย์มีตามนี้นะคะนักเรียนและเราก็คิดออกมาแล้วเป็นจำนวนคละ3ตัวนี้มากสุดแสดงว่าตัวนี้จะอยู่สุดท้ายนะคะทีนี้มันก็จะมีจำนวน1กับ2เราคิดออกมาแล้ว เพราะฉะนั้น1เนี่ยน้อยกว่า2 1ต้องอยู่หน้าเพื่อนใช่ไหมเรียงจากน้อยไปมาก1ต้องอยู่อันดับแรก1น้อยกว่า2นะคะก็จะได้ว่า ดังนั้น เรียงลำดับ จากน้อยไปมาก เริ่มที่1ก่อนเมื่อกี้1เศษ1ส่วน3แล้วก็ต่อด้วย1เศษ3ส่วน4แล้วต่อไปเป็นเลข2ใช่ไหมเลข2 2เศษ3ส่วน8 2เศษ5ส่วน12สุดท้ายเมื่อกี้ที่เราคิดกันอะไรนี่ตัวนี้อย่าลืม3เศษ1ส่วน3เท่านี้เข้าใจไหมคะ ทีนี้การเขียนวิธีทำการเขียนวิธีทำนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนไปด้วยกันวิธีทำในข้อที่2ข้อที่3นี้นะคะ วิธีทำ ต่อไปการเขียนลงไปตอบลงไปในหนังสือนะคะวิธีทำ วิธีทำนักเรียนก็เริ่มที่ตัวแรกเลยโจทย์ที่ให้ไว้เมื่อกี้ตัวแรกนะคะ1เศษ3ส่วน4 1เศษ3ส่วน4 เมื่อกี้เราคิดได้เป็น1เศษ3ส่วน4ลองดูซิเมื่อกี้เราคิดได้เท่าไหร่ นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมคะ1เศษ3ส่วน4เนี่ยก็คือ1เศษ9ส่วน12นักเรียนก็เอามาตอบเลยเท่ากับ ช้าๆนะลูก เท่ากับ1เศษ9ส่วน12ตั้งไว้ต่อไปจำนวนที่2จำนวนที่2นะคะ29ส่วน12เท่ากับอะไรบ้างที่เราคิดไว้เมื่อกี้ นักเรียนดูของครูมันเป็นจอนะคะมันก็เลยเลื่อนขึ้นแต่ของนักเรียนก็คือควรจะมีกระดาษทด นะคะ29ส่วน12เมื่อกี้เราทำเป็นอะไรแล้ว ดูตั้งแต่หน้าแรกนี่29ส่วน12นะคะก็คือได้2เศษ5ส่วน12อ้าว แล้วก็เท่ากับ2เศษ5ส่วน12ก่อน2เศษ5ส่วน12หมดหรือยังที่คิดไว้ยังเพราะว่าเลข2เมื่อกี้ที่เรามาเปรียบเทียบกันต่อตรงนี้นะคะเลข2นี่2เศษ5ส่วน12ทำให้ได้เป็น นี่แล้วนะคะเมื่อกี้2เศษ5ส่วน12เนี่ยเป็นตัวนี้แล้วเป็น2เศษ10ส่วน24ก็เขียนลงไปเท่ากับ2เศษ10ส่วน24ต่อไปจำนวนต่อไปเศษ8ส่วน6เมื่อกี้คิดได้เท่าไหร่ เศษ8ส่วน6อ้าวนี่ไงเศษ8ส่วน6คิดได้1เศษ1ส่วน3แล้วมาเปรียบเทียบกันต่อใช่ไหม1เศษ1ส่วน3ก็คือตัวนี้ ได้เท่าไหร่ ได้4ส่วน12ก็คือ1เศษ4ส่วน12 1เศษ1ส่วน3แล้วก็ได้1เศษ4ส่วน12ต่อไปจำนวนต่อไป2เศษ3ส่วน8เท่ากับ2เศษ3ส่วน8ตรงนี้เลยใกล้ๆเนี่ย2เศษ3ส่วน8เท่ากับเท่าไหร่คะ2เศษ9ส่วน24นักเรียนก็เขียนลงไป2เศษ9ส่วน24สุดท้าย10ส่วน3เท่ากับ10ส่วน3นี่ คิดไว้ตัวแรกไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่ม3เศษ1ส่วน3ค่ะ นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะใน หนังสือนักเรียนทีนี้เรียงลำดับทำยังไงดังนั้น เดี๋ยวครูขอเลื่อนหน่อยนะคะครูเขียนตัวใหญ่แล้วมันไม่พอ ดังนั้น เรียงลำดับ จากไหนคะจากน้อยไปมาก จะได้ว่า ได้ ดังนี้ เขียนพอไหม ในหนังสือนักเรียนเขียนพอไหมคะ ได้อะไรตัวแรก 1ก่อนถูกไหม1เนี่ย1เมื่อกี้เราเรียงกันแล้วก็จะได้1เศษ4ส่วน12ต่อด้วย1เศษ9ส่วน12ต่อด้วย2เศษ9ส่วน24ต่อด้วย2เศษ10ส่วน24และสุดท้าย3เศษ1ส่วน3เห็นไหมมันจะเรียงลำดับไป1เนี่ย1 1 2 2 3นะคะ ทีนี้ ตอบได้เลยไหมยังนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำคืนโจทย์ไปเลยโจทย์ก็คือแถวหน้าเนี่ยนะคะแถวหน้านี่คือโจทย์ที่เขาให้มานักเรียนก็ตอบเลยนักเรียนก็เขียนเลยหรือ นักเรียนเทียบไปค่ะ1เศษ4ส่วน12คือตัวไหน1เศษ4ส่วน12เนี่ย1เศษ4 12ก็คือ8ส่วน6หรือเศษ8ส่วน6ต่อไป1เศษ9ส่วน12ก็1เศษ3ส่วน4 2เศษ9ส่วน24ก็2เศษ3ส่วน8สุดท้ายนะคะยังค่ะ2เศษ10ส่วน24คือ29ส่วน12สุดท้าย เศษ10ส่วน3แค่นี้นะคะเสร็จแล้วเหมือนโจทย์เลยเรียบร้อยหมดบรรทัดแล้ว นะคะ ถ้าอย่างนั้นนักเรียนก็เขียนตอบข้างล่างได้เลยลอกบรรทัดนี้ลงมาเนี่ยตอบ เขียนตัวเล็กๆนะคะจะได้เขียนพอเศษ8ส่วน6 1เศษ3ส่วน4 2เศษ3ส่วน8 29ส่วน12แล้วก็เศษ10ส่วน3เสร็จข้อที่3เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็จะเหลือข้อ2นะคะเรียงจากมากไปน้อยนะคะต่อไปนะคะ หน้า13 ถึง 14 นะคะ เรียงจากมากไปน้อยนะคะนักเรียน สังเกตดีๆนะคะทำสลับกัน ถ้าสงสัยข้อไหนก็ไลน์กลับมาหาคุณครูนะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างเท่านี้นะคะทำหน้า 12 13 แล้วก็ 14 ค่ะ ขอบคุณค่ะ